กือบ ชีวิตจะหาไม่ครับผมเกือบไม่รอดครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะตกมัน รอบที่สองที่เขายังไม่หมดเนี่ย เขาก็โดด พุ่งเข้ามาหาผมเลยนะครับ ก็ เกือบโดนครับ
นำทีมโดยน้องหมานะครับผม แล้วก็จะมาเป็นคุณแม่นะฮะ จะเป็นพ่อพลายโอเล่ของเรานะครับคุณพ่อคุณพ่อเนาะ ก็น้องเสียนะฮะไม่ใช่น้องเวียนะตอนนี้ยังไม่เห็นน้องเสียมาเลยนะครับ น้องหมาวิ่งมาแล้ว แลบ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 ไปแล้วครับผม น้องเสียตามหลังมาแล้วนะฮะ
คอจะแข็งมากเลยแล้วก็ผมก็คิดว่าเขา เขากำลังหายแล้วมั้ง เขากำลังหายมันก็ยังปรับไม่ปรับสภาพ ที่ไหนได้ครับผมทุกคน เกือบ ชีวิตจะหาไม่ครับผมเกือบไม่รอดครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะตกมัน รอบที่สองที่เขายังไม่หมดเนี่ย เขาก็โดด พุ่งเข้ามาหาผมเลยนะครับ ก็ เกือบโดนครับ แล้วก็เดินออกมา จากหมู่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไป ต้นว่านะครับเป็นเป็นต้นว่านะมันจะมีสองเป็นสองแฉกสองง่ามออกมา ตรงปีที่แล้วครับตรงนั้นครับ เราจะไปตรงนั้นเลยครับ แล้ว ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเราจะลองให้เขาลงไปกินน้ำดูก่อนนะแต่ยังไม่อาบนะ รออาบอีกคลิปหนึ่งนะฮะอีกช็อตหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ให้กินน้ำดูก่อนโอเคครับไปเลยครับ เวลา พี่ๆทีมงานเข้ามาเนี่ยก็จะบอกลูกไว้ครับว่าให้เขาดูให้เขาดูแล้วศึกษาแล้วก็จำไว้นะครับ บางทีเราก็ดูในคลิปบ้างนะใน YouTube บ้างนะครับผม ก็ให้เขาศึกษานะ เพราะว่าเวลาเราอยู่ ในบ้านอย่างนี้นะครับ บ้านของเรานี่มันห่างไกลจาก ศูนย์นะครับจากศูนย์อนุรักษ์ช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ มันก็ เวลามี เหตุฉุกเฉินเราก็ต้อง โทรอ่ะ หรือต้องโทรไปถาม ว่าพี่ๆเขาอยู่ไหมว่างไหมมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยฮะ แล้วถ้าแบบกรณีฉุกเฉินเลยเราก็ไม่รู้จะโทรหาใครเพราะตอนนั้นมันโทรหาใครไม่ได้นะครับ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก็ให้น้องๆนะฮะ เป็น ตัวอย่างนะฮะให้เขาได้เรียนรู้ พอเรามี เหตุการณ์ที่แบบ ฉุกเฉินเราก็ได้ช่วยเหลือตัวเองได้ครับผมแล้วก็อาจจะ ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ พี่น้องชาวช้าง ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ครับ เราจะให้ โอเล่ลงไปกินน้ำตรงนี้ นะฮะ อ่ะจอฮานเซ่งงวะ เราดิ่งเคละ เนี่ยหน่วยสืบราชการลับ โอ้ ในรอบปีครับผม ในรอบปีที่ได้ ลงมา เนี่ยมากินน้ำนะ ในสระ ชลประทานนะฮะในสระที่ทำประปา เราก็จะให้เขาลงมากินก่อนเพราะว่าตรงนั้นยัง ยังรออีกสัก อีกสักหน่อยครับรอโอกาสรอเวลาหน่อยสักสักนิดนึง เพื่อที่จะพาเขาลงไปในน้ำมูลนะจะได้พาไปอาบน้ำ คือวันนี้มันเป็นวันแรกๆใหม่ๆก็ ต้อง safe safe ครับ safe ทั้งคนทั้งช้างครับผม เออ
น้องหมาเล่นรอแล้ว
มูเจ้านี่ยัง
ครับผม พอนะเล่นรอเลยนะครับ
โอ้ ดูสิ ฟังเออ เออชื่นใจ เออโอ้ โอ้อยากอาบแบบนี้นานแล้ว เขาคงจะ โอ้ คงจะชื่นใจนะครับ เขาคงรอเวลานี้มานานแล้วแหละครับไม่ว่าแต่ พวกเราหรอกครับ ไม่ว่าแต่ผมหรือ เอฟ ซี หรอกครับ โอเล่เขาก็รอ เขาก็รอจังหวะนี้โอกาสนี้เหมือนกัน คือที่จริงเขาก็อยากจะมาตั้งนานแล้วแหละแต่เขาไม่หายสักทีครับผม เขาก็พยายาม ที่แบบ จะทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันมันออกให้หมดอะ โดยที่ ไม่มีการ เจ็บ ทั้งทั้งเขาและก็เราอะ ผมผม สัมผัสความรู้สึกของของเขานะผมเห็นความรู้สึกของเขานะ เหมือนเขาไม่ได้ต้องการที่จะ ที่จะแบบ อาฆาตพยาบาทดุร้ายกับเรานะคือเขาพยายามที่แบบจะทำให้ตัวเอง ไหลออกให้หมดจะได้หายเร็วๆนะครับทุกคนผมคิดอย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ และเขาก็หายจริงๆครับแล้วก็ คือแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าช้างตกมันแต่ละครั้งเนี่ย มันจะ ใช้ระยะเวลายาวนาน สักเพียงใดนะ นะครับ แล้วก็เขาก็เป็นช้าง รุ่นๆที่กำลังตกมันเนี่ยครั้งที่สามครับผม เหมือนผู้เฒ่าผู้แก่บอกเลยครับผมโอ้ บางเชือกนี่ต้องห้าครั้งนะถึงจะรู้ อุปนิสัยครับผม เอออิ่มครับอิ่มคือเดินออกเลยนะ อิ่มคือเดินออกเลยเขาเขาก็ได้กินมาจากบ้านแล้วไง ได้กินมาจากบ้านบ้างแล้ว อืม โอ้นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งครับ แล้วก็เป็นที่ป่านะ เมื่อก่อนมันจะรกกว่านี้นะครับมันจะรกกว่านี้แต่ว่าก็มีการเข้ามาสัมปทานหน่อยปรับปรุงภูมิทัศน์หน่อย มันก็เลยบางๆหน่อยครับแต่ว่า มันก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้เขากินสักสองสามคำตรงนี้เนาะ เพราะว่าจะจะเหลือไว้ให้ น้องๆนะลูกเมียมากินด้วยกันด้วยนะฮะจะเขาให้เขามา จะให้เขามากินด้วยกันตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ จะเหลือไว้สักหน่อย เพราะว่ามันกำลังงามเลยเราจะพาเขาเข้าร่มนะมันร้อนเพราะว่าเราต่อไปเราก็จะ ไปกินข้าวกันครับผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับผม ก็ตื่นเช้ามาก็น้องๆก็พากันไปตัดหญ้าครับ ไปตัดหญ้า ก็เอาเสื้อผ้าที่ซักก็ไปตากครับไปตากแล้วก็ ต้องแบบพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เนาะก็ก็ต้องรีบ แต่งตัวแต่เช้าตื่นกันแต่เช้าไปโรงเรียนครับผมแล้วเราจะเอาช้างไปอยู่ที่เดิมครับ ต้นว่าครับเมื่อปีที่แล้วครับ น้องปูเป้รออยู่นั่นเลยครับผมรออยู่ตรงนั้น นะครับตรงกระบะของเราครับจอดไว้ตรงนั้นครับ อ่าเรา เราเจอกันคลิปใหม่นะครับ หลังจากผมพาเขาไปเข้าหลักนะครับ ไปไปกันเลยครับผม โอ้ ตอนมาทีมงาน เดินคุ้มหลังครับ พอมาถึง ทีมงานเป็นกองหน้าเลยครับ หน้าคุ้มหน้าเลยครับ ปาด อีหล่าคือหูควงแท้เนาะเอาหยามาไว้ให้แม่คือเอามาหน่อยแท้ ทำไมเอามาเยอะเอาเอามาเยอะจังนี่ โอ้ได้อะไรมาอีก
กินอ้อยไหม
ได้อะไรคะ
น้องปูปี้ก็
ได้อ้อย
โอ้โห
เอา อ้อยนะครับผมไปป้อนพ่อโอเล่นะครับ
ผมมีความรู้สึกที่ว่าภูมิใจดีครับผม ลูกชายคนใหญ่เป็นตากล้องครับ อันลูกชายคนที่สองกับคนที่สามเป็น มือสายมือผัวครับ เป็นอัน นายห้อยครับเป็นหมอสร้างซอยเหลือที่พอแล้วก็ลูกสาว คนเล็กกะ เป็น คนมาหาอาหารให้ครับเนี่ยก็เป็นตากล้องพี่น้อง โอ้ยงึดไหลพี่น้องความสุขครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เราก็พาเขามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะถ้าเย็นนี้ ลักษณะอาการ รับสภาพได้เร็วก็จะพาเข้าบ้านเลย นะครับถ้า เหตุการณ์ยังไงก็จะอัปเดตให้ดูกัน ตลอดครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้เราก็จะ พากันไปกินข้าวครับกินข้าวเช้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
โอเคค่ะ ตอนนี้น้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย